สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะครับตัวแทนนักศึกษาจากโครงการครูรักถิ่นรุ่นที่สามนะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตครับ
ค่ะวันนี้พวกเราสองคนนะคะได้มาติดตามการใช้ชีวิตของนักศึกษาธุรกิจที่สามไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตและในด้านการเงินค่ะ วันนี้ที่เราจะมาติดตามการใช้ชีวิตก็คือการเงินนะคะ วันนี้พวกเราได้รับงบ สามพัน บาทเพื่อการทำอาหารค่ะ เพื่อเลี้ยงอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตและคณบดีของคณะครุศาสตร์และอาจารย์ต่างๆ และนักศึกษาของครูรักถิ่นที่สามนั่นเองค่ะ
จำนวนกี่คนได้ครับ
นักศึกษาครูรักถิ่นนะคะ มีจำนวน หกสิบเจ็ด คนและอาจารย์ต่างๆนะคะ รวมทั้งสิ้นเป็น เจ็ดสิบเก้า คนค่ะ
ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าว่าเราได้แบ่งกันทั้งหมดกี่ฝ่าย ซึ่งเราได้แบ่งกันทั้งหมดเจ็ดฝ่ายด้วยกันนะครับ ฝ่ายที่หนึ่งได้แก่
ฝ่ายที่หนึ่งนะคะในการทำการรับเชิญค่ะ และฝ่ายที่สองนะคะในการไปเลือกซื้อวัตถุดิบในการทำอาหารค่ะ และฝ่ายที่สามนะคะเป็นการล้างอุปกรณ์ห้องครัวค่ะ
ฝ่ายที่สี่นะครับจัดสถานที่นะครับ ดูแลบริเวณรอบๆสถานที่ที่เราจะจัดงานครับ ฝ่ายที่ห้าทำอาหาร จัดเตรียมวัตถุดิบในการทำอาหาร ฝ่ายที่หกทำผลไม้ จัดเตรียมวัตถุดิบในการทำผลไม้นะครับ และสุดท้ายนะครับ ฝ่ายที่เจ็ดคือตัดต่อคลิปแล้วก็นำเสนอครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอในฝ่ายแรกค่ะ ในการทำการ์ดรับเชิญค่ะ เชิญติดตามชมได้เลยค่ะค่ะวันนี้เราก็อยู่ในส่วนที่เป็นศาสตร์พระราชาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อมาเก็บผักณตอนนี้นะคะ เราอยู่กับหัวหน้าแสงเทียนคล้ายประสิทธิ์ในการมาเก็บผักในวันนี้ค่ะ
และอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะเก็บผักอะไร เชิญไปดูกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูสวนผักของเราค่ะ มากันเลยค่ะ มากันเลย เอาค่ะเลย เอาละค่ะก็ถึงสวนผักบุ้งที่เรามีแล้วเป็นผักบุ้งธรรมชาตินะคะ พิธีกร หรือจะเรียกอีกทางนึงคือผักบุ้งนาค่ะ ค่ะนะคะตอนนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเพื่อนๆกำลังจัดอุปกรณ์เครื่องครัวในการทำอาหารพรุ่งนี้ก็คือเป็นทีมงานที่มีคุณภาพแล้วก็เหน็ดเหนื่อยมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่มาที่อยู่ที่ฝ่ายจัดสถานที่นะคะ เรามาดูกันว่าที่นี่เขาจัดการกันยังไง มีแบบแผนยังไง วางแผนจัดงานทีมอะไรบ้างนะคะ เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออหัวหน้ามีวิธีการจัดการทีมงานอะไรยังไงบ้างคะ
โดยหลักๆแล้วก็คือเราจะจัดในทีมงานงานวัดก็คือโดยจะมีชื่อว่างานวัดรักถิ่นนะครับก็คือโดยหน้าที่ของเราหลักๆก็คือการจัดเตรียมสถานที่เพราะว่าเราเป็นฝ่ายสถานที่คือคอนเซ็ปต์ของเราก็คือการทำงานเป็นทีม โดยหลักๆก็คือเราจะดูแลในเรื่องของการจัดโต๊ะกวาดสถานที่จัดเตรียมสถานที่ให้แก่คนที่ทำครัวให้แก่คน ได้มารับประทานอาหารที่ตรงนี้ครับ
อ๋อแสดงว่าเด็กรักถิ่นทุกคนก็ต้องมาเป็นแบบแต่งตัวแบบทีมงานวัดใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ ในความคิดก็คืออยากให้เด็กๆทุกคนหรือว่าเพื่อนๆทุกคนนั้นได้จัดงานการแต่งตัวหรือว่าแบบธีมงานให้อยู่เป็นในธีมของงานวัดมากที่สุดครับ
อ๋อแล้วก็ที่นี่ก็จะแบ่งโซนกันยังไงคะแบบตรงไหนอาจารย์นั่งตรงไหนครูรักถิ่นนั่งคะ
โดยหลักๆก็คือเราจะให้อาจารย์นั่งอยู่แบบแถวหน้าเลยก็คือสักแถวแถวนี้ กับแถวนี้นะครับ แล้วก็อ่าโซนที่สำคัญที่สุดก็คือโซนทำอาหารที่จะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็โซนล้างจานก็จะอยู่ตรงนี้
หัวหน้ามีอะไรเสนอเป็นพิเศษบ้างคะแบบคอนเซปต์เด่นคอนเซปต์ดังของทีมงานครูรักถิ่นงานวัดคะ
เราบอกได้แค่ว่าก็คือเป็นงานวัดงานวัดเป็นแบบไหนนั้นทุกคนต้องไปดูว่าเอ่องานวัดมันเป็นในรูปแบบไหน เราไม่สามารถบอกได้ว่าแบบ เอ่อเราจะจัดในรูปแบบไหน เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไม่เซอร์ไพรส์เนาะเออ
โอ้โหทุกคนขนาดนี้แค่บอกบอกยังตื่นเต้นขนาดนี้เรามาดูกันพรุ่งนี้ว่าจะตื่นเต้นขนาดไหน
คือโอกาสของคนต้องการโอกาส ต่อยอดไปสร้างโอกาส บนถิ่นฐานบ้านเกิด คือก้าวโอกาส คือประตูที่เปิด ความฝันก็ได้บรรเจิด ได้เรียนได้ก้าวต่อไป คือความหวังของคนในท้องถิ่น สร้างแผ่นดิน พัฒนาเมืองไทย คือพลังเรี่ยวแรงของคนรุ่นใหม่ คือความตั้งใจสืบทอดความหมายแห่งชุมชน พวกเราคือครูรักถิ่น รักถิ่นและรักษาถิ่น ได้อาศัยได้กิน แผ่นดินนี้ต้องตอบแทน เราคือครูรักถิ่น ท้องถิ่นที่เราหวงแหนผูกพันกันแนบแน่น ด้วยรักและด้วยศรัทธา บ้านเรา คือโอกาสได้เรียนไม่ไกลอกแม่ พ่อยังมีเราดูแล ไม่ต้องห่างไปที่ไหน เป็นครูที่นี่ สร้างคนให้ดีให้ได้ พวกเราร่วมมือร่วมใจ ครูรุ่นใหม่หัวใจรักถิ่น คือความหวังของคนในท้องถิ่น สร้างแผ่นดิน พัฒนาเมืองไทย คือพลังเรี่ยวแรงของคนรุ่นใหม่ คือความตั้งใจสืบทอดความหมายแห่งชุมชน พวกเราคือครูรักถิ่น รักถิ่นและรักษาถิ่น ได้อาศัยได้กิน แผ่นดินนี้ต้องตอบแทน เราคือครูรัก ถิ่น ท้องถิ่นที่เราหวงแหนผูกพันกันแนบแน่น ด้วยรักและด้วยศรัทธา บ้านเรา พวกเราคือครูรักถิ่น รักถิ่นและรักษาถิ่นได้อาศัยได้กิน แผ่นดินนี้ต้องตอบแทนเราคือครูรักถิ่น ท้องถิ่นที่เราหวงแหนผูกพันกันแนบแน่น ด้วยรักและด้วยศรัทธา บ้านเรา เป็นครูที่นี่ สร้างคนให้ดีให้ได้ พวกเราร่วมมือร่วมใจ ครูรุ่นใหม่หัวใจรักถิ่น
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ครับ
หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะบ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าครับบ๊ายบาย